เอากะทิมาผัดพริกแกง แล้วใส่ผักใส่เนื้อ มันก็ผิดการแสดงก็ผิดความหมายเพราะฉะนั้นอย่างแรกคือเราต้องรู้ความหมายก่อน การพูดภาษาอะไรบางทีภาษาไทยก็มีคำราชาศัพท์มีสำนวนมีอะไรเยอะแยะมากมายอย่างที่สองก็คือรู้ความต้องการ ว่าคุณพูดเพื่ออะไรต้องการอะไร ความต้องการก็มีเยอะแยะ เช่นสมมติครูจะถามเฮ้ยเต๋าไปไหนความต้องการของครูคืออะไร อยากรู้มันจะไปไหนมันทำไมมันถึงถือกระเป๋าออกมา เนี่ยถ้าครูไม่มีความต้องการแล้วครูพูดไปแบบไม่มีความต้องการไอ้เต๋าจะไปไหนมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าครูอยากรู้จริงๆมองปุ๊บเอาเฮ้ยเต๋าจะไปไหนมันก็เหมือนชีวิตจริงที่เราพูดอ่ะเราก็ไม่ต้องไปพูดเป็น แบบเต๋า จะไปไหนอ่ะ เราก็พูดเหมือนเราคุยกันใช่ไหมเราก็ใช้ภาษาพูดเหมือนคุยกันเฟรมก็เคยคุยกับจอย เฟรมก็พูดเหมือนภาษาที่คุยกับจอย โดยที่ไม่ต้องทำท่าโดยที่ไม่ต้องทำเสียง ก็พูดเหมือนอย่างที่เฟรมพูดธรรมดา นะหนึ่งความหมายสองความต้องการสามต้องรู้ว่าพูดในอารมณ์อะไร ผู้เช่นพูดในอารมณ์เศร้า อารมณ์โกรธอารมณ์อายอารมณ์ดีใจอย่างที่ครูเคยให้พูดว่าดูนกตัวนั้นสิ นั่นน่ะคือพูดในอารมณ์อะไร มันจะมีหลากหลายมาก แล้วถ้าเราสร้างความเชื่อด้วยเช่นพูดในอารมณ์เศร้า อันนี้พูดมีอารมณ์เศร้าใช่ไหมที่บอกว่า เต๋าไปไหน
อ๋อหมายถึงว่า
เนี่ยมาต่อบทกันเนี่ยเห็นไหมว่าครูพูดกับเต๋าครูพูดบทเต๋ายังไม่รู้เลยว่าครูพูดบทกับเขาเพราะอะไรเพราะครูไม่ได้เล่นละคร ครูไม่แบบเต๋าไปไหน อันนี้ผิดธรรมชาติ ถ้าคุณเล่นดีจริงๆคุณก็ต้องเล่นเหมือนชีวิตประจำวันที่คุณพูด เข้าใจใช่ไหม ใส่อารมณ์ด้วย ใส่แล้ว
ใช่แล้วครับ
ใส่อยู่
ใส่อีก
ใส่อีกใส่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะทำให้ดีมันต้องเป็นตัวเรา ในขั้นต้นเนี่ยในการแสดงขั้นต้นเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยรู้จักตัวเองแล้วก็ดึงความรู้สึกของเรา